คือ การ เป็นคดีพิเศษ โดย จริงๆเป็นโดยอัตโนมัติ ท้ายพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ มาตรา 21 วรรค 1 แต่ในมาตรา 21 วรรค 1 ปกตินั้น อธิบดีกรมสอบสวนก็ชี้ได้เลย นะแต่เนื่องจากว่า มีข้อมูลบางประการที่เป็นข้อสงสัย ซึ่งการชี้ขาดข้อสงสัยนั้น เขาให้คณะกรรมการคดีพิเศษ ซึ่งคณะกรรมการเสียงส่วนใหญ่ก็ เห็นว่า ชี้ขาดแล้วว่ามันเป็นคดีพิเศษ โดยอยู่ท้ายพระราชบัญญัติอยู่แล้ว ไม่ต้องมาตามมาตรา 21 วรรค 2 ขั้นตอนออกจากนี้ไป ก็เหมือนเป็นหลัก ค้ำประกันให้ตัวท่านอธิบดีว่าก็ไปรับเรื่องเป็นคดีพิเศษ แต่คดีพิเศษในคดีนี้ขอให้พนักงานอัยการ มาร่วมสอบสวนด้วยเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพอำนวยความยุติธรรม แล้วก็เพื่อให้การปฏิบัติงาน มีความโปร่งใส ก็อันนี้ก็ขอให้อัยการมาร่วม ส่วนขั้นตอนต่อไป ก็เป็นเรื่องที่ กรมสอบสวนคดีพิเศษจะไปตั้ง คณะพนักงานสอบสวน แล้วก็ สู่กระบวนการสอบสวน กับข้อหาที่เป็นฐานฟอกเงินเนี่ยเกิดมาจากฐานอ้างยี่นะอ้างยี่ซึ่งก็มีการอภิปรายและก็ความผิดอาญาอื่น ก็จะมาประกอบ แล้วต่อไปนี้ก็เป็นอยู่ขั้นตอนของพนักงานสอบสวน ซึ่งที่ประชุมก็เปิดโอกาสให้คณะกรรมการ ได้มีความเห็นแล้วก็พอเห็นว่า ความจริงมันเป็นคดีพิเศษโดยอัตโนมัติแล้วคือฐานฟอกเงิน แต่ก็มีเหตุสงสัยเรื่องรายละเอียด ว่ามูลค่าของทรัพย์สินเนี่ย มีมูลน่าเชื่อว่าเกินกว่า300 ล้านไหม ก็มีการสงสัยเพราะว่า ทาง DSI จะดูเส้นเงินด้วยกับพยานบุคคลว่าเกินอย่างเงี้ยก็ขอให้คณะกรรมการคดีพิเศษเป็นผู้ชี้ขาดคำชี้ขาดของคณะกรรมการคดีพิเศษในทางกฎหมายถือว่าเป็นที่ยุติ นะการเป็นคดีพิเศษก็ไม่ใช่หมายความว่า เราจะทำ ต่างจากคนอื่นแต่เรามีผู้เชี่ยวชาญในการสอบสวนแต่ที่สำคัญเราก็อยู่ตามพยานหลักฐานและต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย